สวัสดีครับผม G Channel ครับ พบกันกับช่อง G Channel เนาะ วันนี้ก็มาปักเบ็ดครับผม เบ็ดกับ กับไม้เกาครับผม อันนี้ก็เป็นไม้ไม้ ไม้ที่เคยมา ไม่ไม่ใส่นานแล้วเนาะ ก็ตั้งแต่ สงกรานต์ไปก็ไม่ได้มาใส่เบ็ดใส่อะไรเลยนะครับ ก็หลายวันอยู่ วันนี้ก็ได้มีโอกาสว่างเนาะ ก็เลยมาใส่ ให้ พี่ๆน้องๆแล้วก็ ไปรับชมกันเนาะ มากับเบ็ด เบ็ดคันไม้ไผ่นะ นี่ก็มากับเหยื่อครับเหยื่อเขียด เขียดตะโมแล้วก็เขียดค่ายาวครับผม จับเมื่อคืนเนาะประมาณสามสิบตัวครับไม่รู้จะใส่พอหรือเปล่าอันนี้ก็ สี่สิบสี่สิบกว่าคัน ลุยกันเลยครับผม ใส่เลยครับผม เนี่ยใส่เลาะๆท่านเลยครับผม อันนี้ก็เวลาประมาณเกือบจะสี่โมงแล้วเนาะสี่โมงเย็นเนาะพี่น้อง จะใส่เลาะๆไปนิดนึง น้ำขุ่นๆนะพี่น้องหลังจากฝนตกเนาะมันจะมีปลาหรือเปล่า ใส่กันเลยครับผม หลังแรกใส่ตรงนี้เนาะ พี่น้อง เหยื่อเขียดขายาวนะพี่น้อง เดี๋ยวขอใส่ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูรังสุดท้ายกันเลยครับผม ครับผม ตอนนี้ก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ประมาณ สี่สิบกว่ารังเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ เดินเลาะๆนั่นหนู ไม่มีที่จะใส่เนาะพี่น้องก็กลับมาใส่เนี่ย ข้างๆกันนะครับ ใส่ติดกัน เดี๋ยวยังไงก็มาลุ้นกันตอนเช้าเนาะพี่น้องว่าจะได้สักกี่ตัวเนาะ ท่านเบ็ดก็ประมาณสี่สิบกว่าลังเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม ตอนเช้าเนาะพี่น้องครับผม ก็สวัสดีตอนเช้าๆเนาะพี่น้อง วันนี้ก็มาดูเบ็ดเนาะพี่น้อง ดักไว้เมื่อวานเนาะ จะมีตัวหรือเปล่า ดูกัน ไม่มีครับผม หลังแรกแฮวแล้ว โอ้ น้ำ หลังที่สองก็ไม่มีครับผม ดูมา ห้าหกหลังแล้วพี่น้องยังไม่ได้สักตัวเลย ยังยังอยู่เหมือนเดิมเลยไม่มีปลากินเลยพี่น้อง ยังอยู่เหมือนเดิม ไม่มีปลา เอว โอ้ น้ำลดไปเยอะนะพี่น้อง จะใส่จมแล้วเนี่ยดูเนี่ย น้ำลดเยอะมากเลย ยังมีตัวครับผม โอ้มีรอยหนูมาหากินนะพี่น้อง มีรอยหนูมาหากินนะพี่น้อง เยอะแยะเลย เหยื่อยังอยู่เหมือนเดิม ไม่มีปลา โอ้โหน้ำลดไปเยอะเลยพี่น้อง เหยื่อลอยเลยเนี่ย เดี๋ยวตรงไหนมีตัวเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ จะมีตัวหรือเปล่า พี่น้อง หลังจากเดินดูมานี่มีตัวหนึ่งพี่น้อง ปลาอะไรไม่รู้เลย เดี๋ยวๆพี่น้อง อ๋อปลาคอพี่น้อง ตัวหนึ่ง ยกขึ้นครับผม ยกขึ้น เนี่ยพี่น้อง ใส่สวยครับผม มาแล้วครับผมมาตัวหนึ่งครับผม ใส่สวยพี่น้อง มาตัวหนึ่งแล้วครับผม ติดดีมาก หมานครับผมตัวหนึ่งแล้ว นึกว่าไม่ได้ซะแล้ว ตัวหนึ่งครับผม อย่าลุยต่อครับ พี่น้อง ตายไปตัวหนึ่ง คอเละครับ ตัวเล็กๆ ตรงนี้ไม่มีตัวครับผม น้ำมันลดเยอะเลยเนี่ย เหยื่อนี่อยู่ข้างบนเลย เดี๋ยวไปดูข้างหน้าต่อครับ นี่พี่น้อง ดูตรงนี้เลย เห็นหรือไม่ ตัวหรือเปล่า โอ้ไม่มีปลาเลยพี่น้องเอ้ย ไปแล้ว ไปดูข้างหน้าต่อครับผม นี่พี่น้องดูดูดิ ใช่หัวปลาหรือเปล่า ใช่ปลา ปลาจริงด้วยครับผม นี่ ตายครับผมเนี่ย ครับผมอืม ติดจนตายเนี่ย ตัวหนึ่งครับผม น่าจะติดแต่ตอนเย็นแล้วมั้งเนาะ ไม่ได้มาดูเนาะกลางคืน ค่อนข้างจะอยู่ไกลนะพี่น้องเอ้ยไม่ได้มาดู ตัวหรือเปล่า หลังนี่ อันนี้แฮวครับผม ไม่มีตัวพี่น้องเดี๋ยวไปดูข้างหน้าครับ เอ้ยดูหมดแล้วครับ ฝั่งนี้ยังไม่ได้สักตัวเลยครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานนะครับเดี๋ยวจะได้สักกี่ตัวเนาะ สองสามตัวมั้งพี่น้องเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมครับผมนี่ก็ผลงานวันนี้ครับผม นี่พี่น้อง สามสี่ตัวครับพี่น้อง ก็ถือว่ามานะครับผม อันนี้ก็เบ็ดสี่สิบกว่าคันเนาะพี่น้อง ก็พอมาได้กินอยู่นะครับผม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องช่อง G Channel เนาะพี่น้องครับ ฝากด้วยนะครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณครับที่เข้ามารับชมเนาะพี่น้อง เป็นชีวิตบ้านๆเราเนาะ บ้านๆใส่เบ็ดใส่หากินตามธรรมชาติเนาะพี่น้อง ครับผม ก็มีแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ